เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาถึงแล้วนะครับสำหรับการปั้นบาวร็อกให้เป็นร่าง max นั่นเองนะซึ่ง ในที่สุดก็แจกกบ9ดาวทีนึงนะตอนช่วงที่เขาแจกกบแบบเยอะๆแบบปั้นได้ตัว2ตัวเงี้ยผมเลิกเล่นไปนะครับก็ทำให้บาวร็อกผมเลเวล175มานานมากซึ่งคราวนี้เนี่ย เขาก็แจกกบ9ดาวเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง นี่ภารกิจที่จะได้กบ9ดาวอยู่ตรงนี้ ต้องสุ่มไอ้ตู้อะไรสักอย่างอ่ะ60ครั้งนะครับจะได้กบ9ดาวมานะตอนนี้ขาดอีก8ครั้งเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มี21ใบ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับจริงๆก็ไม่สำคัญหรอกเพราะว่าได้มาก็ไม่ได้ใช้สักตัว <laughs> อาจจะมาปั้นที100อะไรมั้ง ขำๆ แต่ที่สุ่มมามันไม่เคยได้เลยดีเลยนะมันจะได้แบบพวกเมื่อกี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบครับ เอาดูดิ มันจะเป็นประมาณนี้มันไม่เคยได้เลยดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ ไม่ต้องรอมันแล้วนะกดไปเลยโอเคนี่ โอ้ตัวนี้ มีเก็บใน step พิเศษนะครับเอาไปทำมันนี่ได้ ปั๊มกันแล้วก็ได้เพชรมา5 B นะครับ แต่ว่าร่างนี้ก็ไม่จำเป็นหรอกย่อยไป กระจอกมาก โอเคเดี๋ยวรอบนี้รอสักหน่อยแล้วกันไหนขอดูซิมันจะมีอะไรโผล่มั่ง ขอร้องเลย ปีก่อนยังได้เยอะกว่านี้ ปีก่อนยังได้แบบพวก อะไรอะคนที่เด็กประถมหน้าไม้อะไรงี้มาแบบเต็มเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่หน้าไม้อาจจะได้น้อยแต่ว่าดาวินชีพวกเนี้ย ตัวเก่งๆกันได้แบบโอ้โหถี่แต่ครั้งนี้คือผมยังไม่เคยได้เลยดีจากตู้นี้เลยนะครับมันจะได้แบบตัวกากๆนั่นแหละ ย่อยหมดเลย ขอเถอะ <laughs> คือแบบดวงคนเรามันจะแย่ขนาดนี้เหรอ โอ้โหแต่ละตัว โอ้โหผมจะเหลือเชื่อ คิดได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ละ โอเคครับรีบสุ่มไปเลยนะตู้นี้มันไม่มีค่าโอเคตัวนี้ผ่านแต่ว่าปั้นแน็กไปแล้วนะ โอ้นี่มาล่างอัลต้าใหม่ โอ้โหดูสิ ไม่ไหวสักตัวเลยนะครับ อู้มาแล้วหน้าไม้ โอเค ได้หน้าไม้นะครับซึ่งปั้นแม็กไปแล้วแต่ก็ดีที่โผล่มาอยากเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นตัวเก่งบ้างนะนึกว่าจะมีตัวกาก โอเคใบสุดท้ายนะครับ มา ถ้าเกิดพวกตัวดีๆก็น่าจะเป็นพวกเจสสิก้าบัตเตนี้นะครับผมก็น่าจะได้มาทำแบบ ร่าง max ง่ายขึ้นนะตัวที่ผมมียังไม่ max เลยโอเคไม่ได้ช่างเถอะ โอเคครับภารกิจเสร็จสิ้นนะสุ่มไป20กว่าใบ ได้กบ9ดาวมาแล้วนะครับนี่รับเลย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการตีบวกให้กับ ตำนานบาวร็อกเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต้องใช้เวลานานเท่าไหนนะครับร้านเติมเกม ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมคุณภาพรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire PUBG ตอนนี้ทำการเปิดรับเติมเกมอะไรเรียบร้อยนะครับใครสนใจเติมเกมราคาถูกถูกก็สามารถทักแชทเพจเข้าไปได้เลยนะครับผู้ติดตาม 8,000 คนเครดิตแน่นปลอดภัยเติมไวไว้ใจได้แน่นอนจากตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยตัวอยู่ที่ 4.8 วิแล้วก็พลังเวทจะอยู่ประมาณ 3,200,000 นะครับซึ่งถือว่า มันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับยัดเลย โอ้โหบวก 28% ไอ้ ยัดไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจ วันนี้ตีบวกคูณ2นะครับมันก็จะดีกว่าเดิมนะ ถ้าไปตีบวกวันธรรมดานี่โอ้โหไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเคส ยัดไปเลยไอ้พวกนี้ เอาจริงมันก็ เฮ้ยตัวนี้เก็บไว้กัน มันน่าจะ เอาไปแบบย่อยเป็นเพชรม่วงได้นะ แต่ว่ามันก็ ช่างเถอะขี้เกียจนะครับ เอางี้แหละ เดี๋ยวพวกนี้ย่อยเป็นเพชรม่วงไอ้พวกอัลต้ามันได้เพชรเยอะนะครับ โอเคมันก็ไม่ได้ ทำยากทำเย็นเลยนี่หว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมมีตัวพวก ไอ้นี่ พวก ตัวโคลโบ P100 เยอะนะครับเดี๋ยวเรามายัดเลยดีกว่า โอเคเลเวล177แล้วก็ไม่เห็นยากนี่หว่า ชิบะไทจูยัดไปนะครับ มีเยอะมีเยอะ ให้หมดเลยจะได้ระบายสักทีหนึ่งไอ้พวกนี้ ฟับ นี่ โอเค178แล้วนะครับไวกว่าที่คิดนะ นึกว่าจะต้องแบบไปนั่งฟาร์มจุติ แบบหมดไปแบบ เป็นพันขนอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้น่าจะพอละ หรือว่าเขาปรับให้มันทำง่ายขึ้นไม่รู้ โอเคตัวนี้เร็ว140ช่างมันนะครับ ยัดไปเลย โอ้ยเลเวลเพิ่มขึ้นเร็วมาก ยังอยากระบายเพิ่มอีกนะเนี่ยแต่ช่างมัน นี่ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะไอคูโบะ ไอคูโบะมีเยอะมากอะ <laughs> ใส่ไป โอเค ตัวสุดท้าย เอ้ย ขาดอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย max แล้วนะครับ โอ้ easy จริงๆ เท่านี้ก็ได้บาล็อก max มาเล่นแล้ว เดี๋ยวดิสเตตัส โอเค ก็ พลังโจมตีดูไม่รู้เรื่องก็ เหมือนจะปล่อยตัวไวจาก 4.8 วิเป็น 4 วินะครับ ซึ่งถือว่า โอ้โห ลดลงมาเยอะเลยนะ ทำให้การปล่อยตัวนี่มันสะดวกขึ้น แล้วก็โอ้สีทองสวยงามอร่ามตามากๆเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวทำการ สลับก่อน ไอ้บาล็อกมันมายืนหน้าสุด จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าสวยงามยังไง โอ้โห มีสักทีนะ โอ้โห ตัว max คนที่ขาดตัว9ดาว max มันจะไป ดูโหดได้ยังไงกัน มันก็ต้องแบบมีสักตัว เห็นไหม เป็น เขาเรียกว่ามาสคอตให้ทีมนะครับ เดี๋ยวมาดู stat ดิ3.5 ล้านจาก3.3 ล้านเพิ่มมา200,000ก็โอเค แล้วก็ stat อะไรมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับ มันไม่เพิ่มเลยแหละ มีแค่2อย่างก็คือแร่ เอ้ย ระยะเวลากับพลังโจมตีพลังชีวิต 3ละ โอเค ตามมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคลิปนี้ เดี๋ยวลองทดสอบกันใน stage หลักดูแล้วกันว่าจะแรงขนาดไหนนะ เกียร์ที่ผมใส่มันก็ เป็นเกียร์บ้านๆนะครับ เกียร์โจมตีโดนแน่นอน ของ ไอ้นี่ จันทารอบที่แล้วเดี๋ยวรีวิวหน่อยดิ ด่าน400แล้วกันนะครับ ทดสอบด่านนี้เลยนะ เพื่อดูว่าจะได้มันจะเห็นมันข้ามหลังไหม โอเค คูณ2นะครับ มาดูกันครับว่าเบลล็อกจะ โอเค น่าสนใจขนาดไหน มา นี่เห็นไหม skill มันข้ามหลัง อู้ปล่อยตัวไว อ๋อ มันคูณ2นี่ไงปล่อยตัวไวนะครับ เชิบ โอ้โห skill มันไปข้างหลังบ่อยมากเลยนะ เดี๋ยวดิ โอ้โห ลึกมากเลยนะครับ skill มัน น่าจะลึกตาม ระยะโจมตีมันแหละ เพราะว่าตัวนี้มันคล้ายๆกับ สล็อตนะครับ ก็คือมันจะโจมตีลงตรงที่แบบ ปลายจุดยืนมันเสมอนะ สมมุติมันยืน380จุดใช่ป่ะ หรือ90ไม่รู้อะ ถ้ามันโดนล้ำจุดยืนเข้ามาเนี่ย มันก็จะจ่าย skill ไปตรงปลายจุดยืนมันไง มันก็ ถือเป็นการข้ามหลังที่แบบต้องรอให้เขาล้ำ หน้าเข้ามาก่อนถึงจะข้ามนะครับ ถ้าเกิดยืนแบบจากข้างหลัง เฉยๆไม่มีใครล้ำเข้ามา มันก็จ่าย skill เป็นลงไปด้านหน้าอย่างเดียวอะ ก็แล้วแต่มันก็ดูดีนะครับ ดีกว่าไม่ข้ามหลังเลยนะ มันจะดีมากอะแหละ ถ้าเกิดแบบโดนอัดป้อมเงี้ย ไอตัวนี้ก็จะจ่าย skill ไปโดนแผงหลังง่ายมาก ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของบาวล็อกเลยนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นตัว damage ที่หวังพึ่งแบบได้สุดๆเลย ไม่งั้นคงไม่ติด meta นะ มันแบบ ช่วงนี้มันเป็น meta ตัวหนืดด้วย แต่ว่าตัวนี้ก็แบบยังติด meta มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ ความสามารถ hyper นะมันเป็นเรื่องของ damage นะครับ แล้วก็ skill อะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าความโหดของบาวล็อกนี่มันมีอะไรยังไงเดี๋ยววิเคราะห์กันนะครับ skill 1เป็น damage ทะลุมตะนะ แล้วก็มี ยกเลิกผลลัพธ์ buff อันนี้นี่ค่อนข้างจะโอเคนะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff เนี่ยศัตรูอาจจะมี buff เพิ่มพลังชีวิต buff หลบ buff ต้าน buff อะไรก็ตามนะครับ มันก็จะโดนลดหายหมด ยกเว้นพวก buff อมตะนี้ต้องให้ยกเลิกทักษะอมตะเป็นคนแบบ เอาออกให้กับไอ้นี่ฮิวเลือดนะครับ ต้องให้ขัด ยกเลิกฮิวเลือดนะเป็นคนเอาออกให้แต่ที่เหลือมันก็ เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็มีหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ buff ผลลัพธ์ด้านลบเลยนะ ก็คือแบบ ไม่สามารถ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบที่ฝ่ายเราเนี่ยจ่ายไปได้ อย่างเช่น ผมมีเจสสิก้าแสงนะครับ มีลดหลบ60เนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้จ่าย skill เข้าไปลดหลบ60ตัวเดียวเนี่ย มันก็สามารถล้างออกได้นะครับ แต่พอมีบาวล็อกด้วยเนี่ยก็ทำให้ลดหลบ60เนี่ยล้างออกไม่ได้ แล้วก็ ฝ่ายเราจะตีเข้าง่ายขึ้นมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะ ใช้งานจริงโอเคมากนะครับ แล้วก็ skill buff ก็มีเพิ่มอัตราใช้ทักษะแล้วก็หลบทักษะนะครับ สำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากใส่เกียร์เพิ่มอัตราใช้ skill เนี่ย เพราะว่า มันจะไปแบบ คือยังไงเดีย <laughs> มันอยากได้ status ค่าอื่นมากกว่าอย่างลดแร่อย่างเงี้ยแล้วไม่มีแบบ เกียร์ที่มีทั้งลดแร่หลบ skill เอ้ยใช้ skill ในชิ้นเดียวกัน ก็ สามารถใส่เกียร์ได้ตามใจชอบนะครับ ไม่ต้องเป็นเกียร์ที่มีอัตราใช้ skill ก็ได้ เพราะว่าบาวล็อกเนี่ย มี buff อันนี้ให้แล้วนะ ก็ค่อยเอา buff จากบาวล็อกเนี่ยมาใช้ก็ได้ แล้วก็มี อัตราใช้อัตราหลบ skill ด้วย ก็ทำให้ทีมเราถึกขึ้นนะครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็ความเก่งของมันอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือมันเป็น หนึ่งในตัวที่ เวลาทีมผมมาโดนเล่นงานใช่ไหมมันจะคอยยืนอ่ะ มันจะมีอยู่2ตัวที่ยืนถึกอยู่ในทีมผมนะครับ ก็คือเลมกับบาวล็อกนะ คือแบบ ผมเคยสู้แล้วมันเหลืออยู่2ตัวเนี่ยครับ ยืนกันหมดที่เหลือนี่คือออกมาตายออกมาตายนะครับ อย่างชิงเอโอเนี่ยยืนไกลกว่าเพื่อนตายอย่างตายเลยนะ แล้วก็เหมือนจะเป็นเอมิเลียด้วยนะครับ ที่ยังยืนถึกนะ ไม่รู้ว่า3ตัวนี้มันเป็นตัวประเภทไหนที่แบบ เอาลงยากยังไงไม่รู้ โอเค ก็เดี๋ยวลองไป PVP ดูแล้วกันนะครับ PVP ในคอมนั่นเหรอ ไม่ลองไม่รู้มา คนนี้โหดเกินข้าม โอเค มีตัวบินด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ ใส่ไม้ออก นะครับ ตัวบินเป็น เซลลี่แม่มดก็ใช้ อะไรอะฮอกกี้ได้นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าบาวล็อกจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งมันดีแน่นอนนะ การันตี เดี๋ยวก่อน ช่างเถอะเล่นเลย เสียงเกมจะดังไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคขี้เกียจกดมือแล้วนะครับ ก็ auto ไปเลย เดี๋ยวดูกันครับว่าบาวล็อกจะเอาเรื่องหรือเปล่า อมตะเลย skill damage ก็ ดูหวังพึ่งได้สุดในทีมผมนะ ถ้าเรื่องของ damage นี่นะบาวล็อกน่าจะหนักสุดนะครับ เนื่องจากมัน max นะ โอ้โห ล้ม รู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ เอ๊ะมันปล่อยตัวเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูกัน คือตอนแรกผมต้องใส่เกียร์ลด cooldown ให้มันนะครับ ไอ้เกียร์นี้ชิ้นนี้มันไม่มีลด cooldown นี่หว่า นั่นแหละ มันไม่มีเกียร์ลด cooldown เพราะฉะนั้นมันปล่อยตัว4วิ ถามว่าตัวอื่นมันปล่อยตัวไวแค่ไหนก็ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ เล็ม4 3.6 โอเคก็เดี๋ยวดิ ตัวนี้ 4.5 นะครับ ก็ถือว่าปานกลางแล้วกันสำหรับทีมผม สำหรับบาวร็อกนะครับ ทำให้การปล่อยตัวเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นนะ ไหนขออีกคนสักคนดิ ทดสอบหน่อยมา คนนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอาสายใหม่มาใช้นะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงเดีย รู้สึกมันทำผลงานได้ดีนะครับ ผมลองใช้หลายตัวแล้วนะ พวกแบบ โอลิเวอร์ ฮิมาวาริ หรือว่า พวกตัวอื่นนะครับ ลูเดียอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ บางตัวก็อาจจะ อ่อนเลยก็ได้ แต่สำหรับ คนที่ใส่ใหม่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากนะครับ มันคอยช่วย support ทีมผมดีมากอะคือแบบ จากที่จะแพ้นะครับ เพราะว่าโดนเขาสวนจากหน้าป้อมเนี่ย มันก็ช่วย ค้ำเขาไม่ให้แบบสวนออกมาได้นะ ก็เลยชนะได้นะครับ ไม่รู้จะเข้าใจไหม แต่ว่ามันอย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาสวนกลับมาได้แล้วมาถึงหน้าป้อมมายัดหน้าป้อมเราเนี่ย ไอ้สายมันจะตายง่ายมากนะครับ เพราะมันบาง แต่สาเหตุที่ใช้เพราะมันยืนไกลจนไม่มีใครทำอะไรมันได้นะครับ มันก็จะ support เราชิวๆนะ โอเค ผมมารีวิวตัวอะไรกันแน่เนี่ยไหนดูบาวล็อกดิ อุ้ยไม่ตาย เมื่อกี้ล้มแต่ไม่ตายนะครับ แล้วทำไมทีมผมเหลือเป็นงี้เนี่ย โอเค ยืนกัน หรือว่าผมไปปรับไม่ดี ก็ปรับภาพสูงนี่ เอา นะครับ โอเค ขี้เกียจกดแล้วนะ auto เลย อ่ะฮะ นี่นะครับ แล้วบาวล็อกผมโดนบังหมดเลยไง เอาเรียบร้อยชนะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ผมอัดอยู่ไหมเนี่ย โอเค อัดอยู่ บ้าไปแล้ว โอเค เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวทำอะไรต่อ คิดว่า ใช่เดี๋ยวคุยเรื่องเอ้ยกระดานหมุน รับยัง เอ้ยนี่มันใหม่แล้วเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวลองหมุนเล่นสักครั้งหนึ่งกัน ถ้าพูดถึงเรื่องแสงมืดเก่าที่จะมานี่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรจะมานะครับเพราะว่าไม่ได้ตามดู ใคร อุ้ยได้เจสสิก้าสวยงาม เดี๋ยวปั้นเจสสิก้าด้วยดีกว่าคลิปนี้ นั่นแหละ ผมไม่ได้ไปดูว่าใครคิดว่าอะไรมาเหมือนเข้าไปแวบๆนะครับในไลฟ์ลงยุทธหรือว่าคลิปทีเคอย่างงี้ก็เหมือนบอกจะบอกว่าไก่ทองจะมาใช่ไหม จริงมันก็ น่าจะช่วยทีมผมได้เยอะอยู่นะเพราะว่าผมขาดพวก buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับแล้วก็ damage จากไก่ทองเนี่ยมาแทน คนที่ใส่ใหม่ได้เลยนะมันตัวคล้ายๆกันอะ ว่าไงดี นี่ โอเค เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ ให้มัน max นะครับ แล้วก็ถ้ามาทำมา4เอามาอีก4ตัวเนี่ยเอามาบวกตัวนี้ก็จะกลายเป็นร่าง9ดาว max แล้วครับแล้วก็แต้มกบก็จะเป็น100พอดีนะ สุดยอดเลยไหม นั่นแหละ แล้วก็ อะไรอ่ะ เอาจริงผมก็ไม่ได้ อะไรแบบตื่นเต้นว่าตัวอะไรจะมาหรอกแต่ตัวที่ผมอยากได้จริงจะเป็นนาฬิกาปู่นะครับพวกนาฬิกาปู่มายากลอนุบิสอะไรอย่างนี้นะครับตัวอื่นมามันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่อะ เอาไว้มาแล้วค่อยตื่นเต้นดีกว่ามั้งผมว่า นะชิลช่วงนี้ เดี๋ยวเซบวกเสร็จแล้ว แล้วก็ อย่างถ้าได้ตัวนี้P100มาก็น่าจะ work อยู่นะเพราะว่า ตัวแท้งถึกๆผมไม่ค่อยมีผมใช้เอ็กโคโบอยู่อะ มันค่อนข้างจะเปราะบางเลยนะครับ ไอตัวนี้น่าจะไหวนะแต่ว่าอนาคตน่าจะต้องใช้ทีมที่ combo แบบให้เอมิเลียนะ มันต้องเป็นสายว่องไวเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ใช้แป๊บเดียว แล้วก็ผมก็จะมีแผนทำไอ้นี่ด้วย เขาเรียก พวก ดาวินชี P100 กับ อะไรอ่ะ ไอ้นี่นั่นอะ แชมเปญ P100 นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนอีกทีนะว่าจะได้ทำตอนไหนนะครับซึ่ง โอ้ผมต้องไปรอดอโอ้ลืมใช้กบ9ดาวเลยแต่ช่างเถอะเดี๋ยวไว้ใช้ตอนอื่นแล้วกัน เนี่ยนะ เลเวลเมื่อกี้นี้มันผมอัพตัวนั้นไป ขอดูกัน มัน max ยังอ่ะโอ้ยังไม่ max นะครับเดี๋ยว หาอะไรให้มันกินกัน อยากได้ผมอยากได้นี่มากอะอะไรอะ เล็มร่างธรรมดาเล็มร่าง hyper ธรรมดาไม่อยากให้มันเป็น9ดาวเลยนะครับมันทำไอ้นี่ไม่ได้แล้วอะ ทำเป็น P100 ไม่ได้ผมอยากได้เป็นเล็ม P100 มากเลย เพราะว่าโอ้ซีดยัดเลยไหมไม่ต้องหรอกเก็บไว้กัน ชอบซีด ชอบซีดซัด เล่มแบบมันน่าจะเป็นตัวที่น่าจะดีกว่าเอมิเลียนะครับ โดยส่วนตัวนะถ้าทำเป็น P100 ได้อะ เพราะว่ามันมี skill ป่วนด้วยนะครับแต่เอมิเลียก็มี heal แล้วก็ยืนไกลกว่าแต่ก็นั่นแหละ เล่มมันดูเก่งกว่าไง แล้วดูแบบค่าแฝงอะไรจะเยอะกว่าด้วยนะครับขนาดแบบเอาไปตี guild raid อะ ต่อให้เป็นท่าที่แพ้ทางมันยังตีแรงกว่าเลยนะครับ เล่มมันเก่งงั้นเลยอะตัวมันแบบ มัน OP มากๆเลยครับค่าแฝงแบบแน่นปักเนี่ย ไม่น่าทำเป็น9ดาวเลยอะสมัยนั้นมันแบบ ทำเป็น9ดาวแล้วได้นี่ได้กบม่วงนะครับผมก็เลยทำเลยนะ แล้วคือแบบใครจะไปรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะเก่งนะตอนแรกคิดว่าเอมิเลียจะมานะครับสุดท้ายไอ้ตัวนี้เก่งกว่าเยอะมากอะ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็ผมเป็นสายฟรีนะครับผมทำอันนี้ได้สุดยอดไหมเย่โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย